สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Chevrolet captiva นะครับ ตัวนี้ตัว top ตัว Navigator <coughs> ติดจอ แอนดรอยด์ สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น แรม สอง นะครับ ไอ พี เอส ทำการย้ายจอฟังก์ชัน แอร์ นะครับ ด้านบนลงมาอยู่ตรงข้างล่างนะครับ แล้วก็ติดตั้งจอ Android เข้าไปแทน ระบบคุมแอร์อะไรพวกนี้ก็จะที่เคยอยู่ด้านบนก็จะมาอยู่ข้างล่างหมดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันหลักๆเหมือนเดิมนะครับ มีทีวีออนไลน์นะครับ JOOX Google Map นะครับ
ชัดลึกนิดเดียว
control พวงมาลัยตัวนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับ
แต่ก็ไม่สามารถกดได้จริง พอหลังจากนั้นมา
เพิ่มลดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
ถูกสะกด
อ่า ถ้าแล้วก็
เหมือนนิ้วล็อก
ตัว YouTube นะครับ ตัว YouTube ไม่มีโฆษณา Netflix JOOX อะไรพวกนี้ใช้งานเล่นได้หมดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
เพราะมีความรัก
เปลี่ยนแท็กนะครับ ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ลูกค้าติดตั้งพร้อมกล้อง กล้องกะระยะถอยหลังนะครับ แล้วก็บันทึกหลังในตัวนะครับ เป็นบันทึกหน้าแล้วก็บันทึกหลัง แล้วก็กล้องกะระยะถอยหลังในตัวเดียวเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสดของตัว กล้องหน้านะครับ เปลี่ยนไปดูบันทึกกล้องหลังนะครับ ดู ย้อนหลัง ย้อนหลังของกล้องหน้านะครับ อันนี้พอดีรถยังไม่ได้เลื่อนเคลื่อนที่ไปไหนนะครับ ก็จะดูดูเวลาแล้วก็ ย้อนหลังของบันทึกกล้องหลังนะครับ อ่า ตัวนี้ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังก็มาที่ฟังก์ชันกล้องหลัง โดยใช้กล้องตัวเดียวกับกล้องบันทึกเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ใช้งานฟังก์ชันแอร์ปุ่มด้านบน ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ฟังก์ชันเดิมของรถจะอยู่ครบหมดนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ Auto J นะครับ วันนี้จบรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ